รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Belajar Bahasa Malaysia ครับ
ฟังพูดเข้าท่ามลายูน่าเรียนค่ะ อยู่กับคนเดิมเช่นเคยนะคะ อิงกี้นิชาค่ะ
สนิทกันแล้วใช่ไหมครับ ผมชัยวัฒน์มีสันฐานนะครับ
<laughs> สนิทก็ได้ค่ะอาจารย์
โอเค ครับผม
วันนี้เราสนิทกันแล้วนะคะผ่านมาหลาย
โอเค
EP แล้ว
ใช่ครับ
คราวที่แล้วเราได้เรียนคำศัพท์หลายคำศัพท์เลยที่เกี่ยวกับการนับเลข
ใช่ครับ
แต่ว่า
1 ถึง 6ใช่ไหมครับ เราเรียนกันไปแล้ว อิงกี้จำอะไรได้บ้างครับ
ลืม
เอาที่จำได้ครับ
จำได้ก็คือ ดัว
1ละครับ
จำไม่ได้ค่ะอาจารย์ จำไม่ได้แล้วก็จำ ตี
Tiga
คา
โอเค
แล้วก็
อ่ะเรามา ไม่ต้องนับละครับ
ลี ลี
อือหือ
ลีมา
Lima lima คืออะไร
ห้า
5 โอเคนะครับ เรามาเริ่มจาก 1 นะครับ 1 ก็คือ satu นะครับ satu นะครับ
Satu
2 คืออะไรครับ dua นะครับ dua
Dua
ใช่ 3 คืออะไร tiga
Tiga
โอเค 4 คือ empat
Empat
ใช่ครับ 5 คือ lima
Lima
และ 6 คืออะไรครับ Enam enam นะครับ
Enam ค่ะ
ครับผม
อ่ะวันนี้เรามาต่อแล้วไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเราจะนับเลขแค่ 6 ไม่ได้นะครับ
นี่คืออิงกี้กลับบ้านไปนอนไม่หลับเลยนะเพราะว่ารู้แค่6ตัว
อือหือ
แล้วก็จำไม่ได้ด้วย
แหม นอนไม่หลับเลยนะครับ โอเค
ใช่ค่ะ อยากรู้อาจารย์คะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเลข7
อือหือ
อิงกี้อยากรู้คราวที่แล้วอ่ะถามเรื่องเลขมงคลไปแล้วว่า คนมาเลเซียชอบเลข3
ชอบเลข 3
มีเลขที่เขาไม่ชอบไหมคะอาจารย์
ไม่มีครับ ถ้าอย่างบ้านเราอย่างฝรั่งเนี่ยนะครับ ก็จะชั้น 13 ไม่มีใช่ไหม จะเป็นชั้น 12 12B ชั้น
ใช่ค่ะ
14 แต่ถ้าในมาเลเซียครับ ก็ 12 13 14 ก็มีตามปกติครับ ไม่มีเลขที่ไม่ได้มีเลขที่
เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบเป็นการเฉพาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ครับ
อื
อ่าฮะก็จะ
ม
ไม่ได้มีเลขที่ ต้องละไว้หรือว่าเป็นเลขที่ไม่มีนะครับ ในระบบอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับความเชื่อไม่มีครับผม
อืมใช่อย่างคนจีนเขาก็จะมีไม่ชอบเลขสี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอันนี้คือชอบหมด
อะไรแบบนั้นใช่ครับ ก็มีทั้งหมดครับมีทั้งหมด
อ
ก็ใช้ได้ครับอันนี้ก็คือเลขไม่ได้มีปัญหานะครับในส่วนของความเชื่อของที่มาเลเซียในภาพรวมต้องบอกก่อนนะครับในภาพรวมของมาเลเซียนะครับไม่ใช่แค่มลายูอย่างเดียวนะครับจริงๆมีคนจีนก็จะมีความเชื่อปลีกย่อยลงไปในแต่ละเชื้อชาตินะครับของอินเดียเขาก็จะมีความเชื่อแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยไม่มีความเชื่อเฉพาะในเรื่องของตัวเลขครับ
ืม อืมเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์อย่างนั้นเราไปเรียนคำศัพท์กันต่อเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับช่วง perbualan นะครับบทสนทนาของเราแต่ก่อนที่จะไป perbualan หรือว่าสนทนากันนะครับเราเริ่มจากคำศัพท์ก่อนเลยนะครับ เราเริ่มที่7ใช่ไหม
ค่ะเลขเจ็ด
7ครับตูจุครับ
ออกเสียงอีกทีได้ไหมคะ
ตูจุครับ
ตู จุ
ใช่แล้วครับตู จุครับ
ตูจุ
ใช่ตูจุคือเลข7ครับ
เลขเจ็ด
ต่อไป7แล้วก็8เนอะ8เนี่ยครับคือ lapan
ลาปัน
ใช่ครับ lapan 8ครับ
ลาปัน
โอเคต่อไปนะครับ sembilan ครับ
Sembilan
ใช่แล้วครับ sembilan 9ครับ
Sembilan
9ใช่แล้วครับและสุดท้ายนะครับ sepuluh sepuluh คือ10
Sepuluh
คือ10ครับ
อาจารย์ค่ะอิงกี้อยากรู้นิดนึงว่าทำไมคำศัพท์ของประเทศมาเลเซียเนี่ยถึงไม่มีแบบ พยางค์เดียวโดดๆเลยคะ
มันเป็นภาษาที่ลักษณะของคำอะครับจะเป็นคำที่มีการทวิภาษาไทยจะเป็นคำโดดครับ แดงดำขาวมดอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นคำโดดแต่ถ้ามาเลเซียถ้าคำไทยเป็นคำโดด คำมาเลเซียก็จะเป็น2อย่างเช่นแดงอย่างเงี้ยครับมาเลเซียก็จะเป็น merah ลูก มาเลเซียก็จะเป็น anak จะเป็น2เท่าของคำไทยครับภาษาไทยกับภาษามลายูจะอยู่คนละตระกูลภาษากันครับ
โอ้เพราะฉะนั้นแต่ละคำศัพท์ของประเทศมาเลเซียก็จะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ
ยาวครับลิ้นเราก็จะพันกันนิดหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวผมแถมต่อนะครับเมื่อเราได้ถึง10แล้วเนอะก็ขออนุญาตขยับไปเป็น11ถึง 20เราใช้คำว่า
ค่ะ
belas ครับหลัก teen ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า belas ครับ
Belas ใช้ยังไงคะอาจารย์
ใช่ ก็เอา belas ไว้หลัง satu belas 11 satu คือ1 belas คือ11คือหลัก teen
อ๋อ
sembilan belas 19
เราจะเอา10แล้วก็บวกอะไรก็เอาไว้ข้างหน้า
ใช่เอาไว้ข้างหน้าใช่ครับถ้าหลัก10หลักที่
ค่ะ
ty หลักที่เนี่ย dua puluh คือ 20
Dua คือ2
ใช่
puluh คือ10
ใช่
2 10ก็คือ20
20 ครับ tiga puluh
Tiga puluh ก็คือ tiga คือ 3
ใช่ครับ
puluh ก็คือ10
เป็น
30
อีกคำหนึ่งครับ umur
Umur
มีลิ้นกระดกตรงปลายด้วยนะครับ
Umur
แบบนั้นเลยครับ umur เนี่ยแปลว่าอายุครับ
แล้วเรื่องของอายุอะค่ะสมมติว่าถ้าเรารู้ทั้งตัวเลขแล้วเราก็รู้คำว่าอายุ
ก็ผมก็ถามเลยครับ Berapakah umur anda
Berapakah แปลว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ umur คืออายุ
Umur อายุ
anda ก็คือคุณ
Anda ก็คือคุณอ๋อคุณอายุเท่าไหร่เรียงกลับกัน
ผมก็ตอบว่าสลับกับ umur saya 14 tahun tahun แปลว่าปีครับ
โอ
ก็ตามตัว้เลยอายุของฉัน14 ปี 14
อันนี้แอบซับซ้อนนิดนึงขออีกทีค่ะอาจารย์
อ่าฮะ Umur saya 14 tahun ครับ
ก็คืออายุของฉันคือ
14
14นะคะ
Umur saya อายุของฉันนะครับ14ก็คือ
ปี
14
โอเค
เมื่อกี้ผมบอกว่าอายุ25ใช่ไหมครับเมื่อวานเอง Umur saya 25 tahun ครับอิงกี้ถามอายุผมแล้วผมถามอายุอิงกี้นะครับ
Berapakah umur Anda
Umur saya 25 tahun โอเคนะครับ
โอ้โหอ่ะคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านลองดูนะคะลองคุยกับตัวเองดูหรือว่าคุยกับคนข้างๆก็ได้
คุยกับตัวเองไม่ได้นะครับ
<laughs> คุยกับคนข้างๆก็ได้ว่าลองถามอายุกัน
<laughs> ใช่ครับ
ว่าเธออายุเท่าไหร่แล้วลองตอบอายุตัวเอง
ใช่จริงๆเนี่ยถ้าจะให้การสนทนามันมีอรรถรสนะครับอรรถรสแบบมี S ด้วยนะครับก็หาเพื่อนมาเรียนด้วยกันครับจะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดตามนะครับคนนึงตามอิงกี้ก็ได้นะครับอีกคนนึงตามผมนะครับก็
โอเค
จะได้มีการแลกเปลี่ยนนะมีการ interaction นะครับการปฏิสัมพันธ์มันจะทำให้เรียนเข้าใจได้มากขึ้นครับ
ค่ะ อาจารย์คะอิงกี้มีเรื่องอยากรู้ว่าปกติเวลาคนมาเลเซียเขาเพิ่งเจอหน้ากันเนี่ยเพิ่งพูด
ครับผม
Selamat berjumpa เสร็จเขาถามอายุกันเลยไหมคะอาจารย์
ไม่ถามหรอกครับ ไม่ต้องนึกครับถ้าผมเจออิงกี้วันแรกเนี่ยแล้วผมอิงกี้ครับ Selamat berjumpa อิงกี้ nice to meet you how old are you เนี่ย you จะตอบว่ายังไงครับ
เออ <laughs> คงช็อกนิดนึง
<laughs> เห็นไหม ช็อกก็ไม่ครับไม่ครับจะไม่ถามอายุกันครับต้องสนิทกันก่อนแล้วถึงจะถามกันครับ
แล้วเขานานไหมคะเท่าเราไหมคะกว่าที่เราจะสนิทกัน
ก็ อันนี้ก็ถามได้แล้วล่ะครับก็อย่างที่บอกไป 25ครับจบนะครับโอเค
<laughs> อ่า โอเคนะคะแล้วก็ปกติเนี่ย เราก็จะมีช่วงถัดไปที่พาทุกคนไปเที่ยว
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ทุกคนได้ศัพท์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนรู้สึกว่าอยากเรียนภาษามาเลเซียเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
Sematkan peta Malaysia ครับ
ปักหมุดแผนที่ดูให้ดีต้องไปโดนค่ะ
ที่เกาะลังกาวีของประเทศมาเลเซีย มีสะพานลังกาวีสกาย ที่สร้างสูงขึ้นไปจากพื้นดินถึง 100 เมตร และอยู่ในจุดที่สูงที่สุดของยอดเขาภูเลา สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,000 เมตร โอ้ เรียกได้ว่าถ้าใครกลัวความสูง ต้องระมัดระวังและประเมินตัวเองก่อนขึ้นสะพานด้วยนะคะ แต่หากใครชิลๆ ก็แนะนำให้ขึ้นไปเดินชมวิวธรรมชาติ ที่สวยงามและสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ ทั้งภูเขาสีเขียวขจี ตัดกับท้องทะเลสีฟ้า มีความสุขแน่นอนค่ะ
โอ้โฮจริงๆต้องบอกว่าเกาะลังกาวีอันนี้น่าจะมีหลายคนที่คุ้นเคยแล้วก็เคยได้ยินเรื่องราวของเกาะนี้มาบ้างนะคะ
ใช่ครับ อยู่ใกล้กับประเทศไทยด้วยนะครับ แค่ออกจากด่านทางด้านสตูลไปนะครับ ไม่ไกลมากก็ถึงแล้วครับ มีเรือบริการด้วยนะครับ สะดวกครับ
อะใครอยากไปก็สามารถเดินทางไปได้เลยง่ายมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญก็คือว่าเป็นสถานที่ที่มีตำนานเล่าขานอย่างยาวนานนะครับ มีพระนางเลือดขาวหาดทรายสีดำนะครับ สามารถไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็ไป ชื่นชมนะครับ ธรรมชาติในฝั่งมาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านกันได้เลยครับ
ใช่แล้วน่าไปมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ ต่อไปนะครับ
ค่ะ
เหมือนทุกครั้งนะครับ ช่วงสุดท้ายของเรานะครับ ปรีบาหาสะนะครับ เราก็จะนำในส่วนของคำคมนะครับ ในภาษามลายูในวัฒนธรรมมลายูนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคำคมที่จะนำเสนอนะครับ ให้ทุกท่านทางบ้านได้รู้จักกันนั่นก็คือ Ingat sebelum kena, jimat sebelum habis. Ingat sebelum kena, jimat sebelum habis ครับ Ingat เนี่ยแปลว่านึกถึง sebelum แปลว่าก่อน kena แปลว่าถูก jimat ประหยัด sebelum แปลว่าก่อน habis แปลว่าหมด
อ๋อ
ถ้าจะแปลก็คือให้ระมัดระวังครับ จะใช้อะไรเนี่ยมีเงินก็ให้ใช้ก่อนนะครับ ก็ให้ใช้ก่อนในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าใช้ให้หมดก่อนนะครับ หมายความว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะหมด อย่าใช้มันจนเกินตัว ถ้าเป็นเงินก็อย่าใช้เกินตัวครับ ให้นึกแล้วก็คิดที่จะใช้รู้จักใช้ครับ
สุภาษิตนี้เนี่ยเราใช้กับเฉพาะเรื่องที่เป็นเงินเงินทองทองทรัพย์สินหรือว่าใช้กับเรื่องอื่นได้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เรื่องอื่นก็ได้ครับ โอกาสที่ได้มาก็เช่นกันนะครับ ก็ให้นึกว่าให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าวันหนึ่งโอกาสมันจะหมดไปใช้แบบนั้นก็ได้ครับ
อ๋อก็คือให้ใช้โอกาสต่างๆอย่างระมัดระวังหรือว่าใช้สิ่งที่มีอยู่แบบคิดหน้าคิดหลังให้ดี
อะฮะ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ก่อนที่สิ่งที่ได้มานั้นมันจะหมดไปครับ
นะคะใครชอบสำนวนนี้สุภาษิตนี้นะคะก็ลองจดไปดูนะคะแล้วก็เอาไปใช้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตของประเทศไหนก็ตามมันมีคติสอนใจที่แฝงอยู่นะคะแล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว ครับผม
ถือว่าเป็นคำสอนที่ดีมากๆเลยนะคะโอ้โหวันนี้เราได้เรียนหลายอย่างเลยนะเรานับเลขเป็นแล้วบอกอายุได้แล้วพาไปเที่ยวเกาะลังกาวีแล้ว
ใช่แล้วครับ อะฮะ
แล้วก็ยังได้ข้อคิดดีๆด้วยนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ชัยวัฒน์มากนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะใครชอบอย่าลืมติดตามรายการเราในครั้งหน้าแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv นะคะวันนี้อิงกี้แล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Jumpa lagi คร
จุมัปาลากี
บ